ต่อเลยครับกลับมาเจอกันอีกแล้วกับบาสยามเย็น วันนี้เรามากันที่เดิมครับบีโปพาต้า นี่คลิปท่อนนี้ต้องขอขอบคุณพี่วิทย์ด้วยนะครับถ่ายมาให้ ยาวเลย อ๋อแล้วก็มีวันนี้มีน้องใหม่มาแจมด้วยคนหนึ่งนะครับเป็น น้องที่ติดต่อกันมาจากช่องทาง YouTube นี่แหละในช่องมานี่แหละ ก็ยินดีต้อนรับด้วยนะครับกับน้องก๊อตจิฮะนี่มาเล่นกันสนุกกันช่วงแรกเนี่ยผมมาก่อนเวลาครับมาถึงก่อนก็เลยมาช่วยซ้อมทีมให้กับทีมมุ่งเจริญพร นำทีมโดยพี่โกพี่โตพี่พันนะฮะ มาถึงเนี่ยโอ้โหพี่ๆนี่ไม่ได้เจอกันนานเนี่ยคิดถึงฮะนี่ ผมมาถึงใครคิดว่าผมจะมาเล่นเหรอไม่มีหรอกครับ ผมว่าเป็น scoreboard ให้นี่แหละแล้วก็ นั่งดูว่าผู้ใหญ่เขาเล่นกัน ส่วนไอ้พวกน้องๆที่เล่นช่วยผู้ใหญ่ซ้อมอยู่เนี่ย เดี๋ยวหลายคนจะต่อรอบเย็นของผมด้วย ก็เดี๋ยวมาเจอกันในสนาม <laughs> โอ้วันนี้มีพี่จอนมาด้วยครับพี่ชาติจอนนี่ พี่วุฒิก็มานะ แล้วก็ยังอีกหลายๆท่านนะครับมีอ๋องอ๋องมีพี่ตีด้วยฮะ มีเฮเก้งด้วย นี่ผมมาถึงก่อนมากะว่ามานั่งพักก่อนเพราะว่า แสบไปทั้งตัวเลยครับแดดร้อนเปรี้ยงเลย เอาเรื่อง นี่แหละฮะก็มาดูพี่ๆเขาเล่นก็เพลินเพลินตาดีฮะ ผมว่าหลังๆอ่ะผมเข้าสู่ วัยชราเต็มตัวแล้วแหละ <laughs> ผมเล่นบาสนะผมดูว่าผู้ใหญ่เล่นผมรู้สึกว่าแม่งดูสนุกดีว่ะ แต่พอดูรุ่นน้องๆเนี่ย ผมรู้เลยว่า สู้มันไม่ไหวแน่ๆครับ <laughs> นี่แหละ ก็อย่างที่รู้กันก่อนมาผมเติมพลังมาแล้วครับกินกาแฟกินขนมปังมาเรียบร้อยชาร์จแบต <laughs> แต่ก็ ไม่รู้ว่าจะมีแรงเล่นไหม นี่แหละครับ พอดีคุยกับพวกพี่ๆเขาพี่ๆเขาบอก เพราะปกติเวลานี้ผมไม่ค่อยเจอพวกพี่ๆเขามาเล่นกันนะเขาบอกช่วงนี้เขาจะซ้อมเก็บตัวเตรียมตัวเตรียมทีมไปแข่ง ระหว่างในเกมเขาก็เตรียมจังหวะกันเงี้ยมันดีฮะ ชอบเลยแหละ <laughs> พี่แรงก็รับบทเป็นกรรมการสนามไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคงสลับกันเล่นแหละ ระหว่างนี้ก็ดูผู้ใหญ่เจอเด็กไปเพลินๆก่อน ไปเล่นไป ผมนั่งกดสกอร์ให้อยู่เนี่ย พวกพี่ๆเขา กินเด็กกระจุยเลยนะจ๊ะบอกไว้ก่อน กินนิ่มอ่ะ เด็กมีแรงแต่สู้ความเก๋าผู้ใหญ่บ่ได้จ้า แท้แนวเลยฮะโอ้แล้ววันนี้มาเนี่ย มาเร็วนี่ได้เจอน้องๆหลายคนครับหลายคนเนี่ยไม่ได้เจอนานแล้ว อย่างพงอย่างหนึ่งเนี้ยไอ้เป๋งเนี้ย ไม่ค่อยได้เจอครับไม่เจอนานมากแล้ว เพราะว่า ไม่ได้เล่นบาสเจอกัน นะนี่พี่แรงจะลงไหมเนี่ย โบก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 เนี่ยจะลงไหมเนี่ย ให้แล้วครับแกเป็นกรรมการนะแต่แกก็มีมาเล่นด้วยครับนี่ก็ตอนนี้ก็เสร็จแล้วแหละเรียกมาถ่ายรูปรวม โหทีมนี้เขามีสปอนเซอร์ด้วยอ่ะมีคลิปไปครีมเป็นสปอนเซอร์ฮะแจกขนมทุก week โคตรน่าอิจฉาเลย <laughs> ถ่ายรูปกันหน่อยนี่ เสร็จแล้วต่อมาที่รอบของผมครับนี่ มาถึงก็ใส่กันเลยคนครบแล้วนี่ วันนี้สมาชิก ในกวนผมเนี่ยจะมากันค่อนข้างเยอะครับเพราะว่า มีน้องเฟยเฟย กับเบนซ์นะจ๊ะ รวมทีมมาทีมหนึ่งทีมเทคเทพฮะ มาซ้อมทีม ดีเลย <laughs> ตอนแรกก็ว่าจะไม่เล่นแล้วนะ แต่ ก็พยายามปัดเศษให้มันพอดีพอดีกันนะฮะก็เลยเอาเล่นก็ได้จ้า ก็ลงไปเล่นแป๊บหนึ่งแหละเรื่องของเรื่อง เพราะว่า พวกพี่ๆที่ซ้อมกันเสร็จเรียบร้อยก็บอก ไม่ต้องเล่นหรอกมึงเล่นบ่ายมาแล้วนี่ ไปที่ร้านเลยดีกว่า cheat day เลยดีกว่า <laughs> ใจผมว่าไปตามแล้วฮะ แต่พอดีต้องอยู่ duty แล้วพอดีนี่แหละ อย่างที่ว่ามีน้องมาเล่นด้วยครับ ก็พยายามแบบ แรกๆนะพยายามช่วยกันละลายพฤติกรรมก่อนให้เขาได้เล่น สบายใจสบายตัวก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อย move ก็ได้ ตามนี้ วันนี้ในกวนเนี่ยมากันประมาณ30คนนะ ก็เยอะอยู่ พอดีว่า เดี๋ยวช่วงสัปดาห์หน้าเนี่ย จะมีรายการแข่งแล้วจะเริ่มแข่งกันแน่นอนแล้ว กับรายการสาย2ฮะรุ่น40บวก เดี๋ยวนี้มันรุ่น40เขาคงไม่เรียกรุ่นอาวุโสแล้วมั้ง ผมรู้สึกว่ามันกลายเป็นรุ่นประชาชน40บวกไปแล้วอะ มันไม่ใช่รุ่นอาวุโสแล้วคือ สักประมาณแบบ 3-4 ปีที่แล้วมันน่าจะเรียกได้ว่าเป็นรุ่น40เป็น master เป็นประชาชนเป็นรุ่นอาวุโสอย่างเงี้ย แต่พวกน้องๆรุ่นหลังๆที่อายุขึ้น40มาเนี่ย ฟิตยิ่งกว่าเด็กอีกบางคนเนี่ย ดูแล้วน่ากลัวชิบเป่ง <laughs> จนรู้สึกว่ามันเป็นรุ่นประชาชนไปแล้ว เนี่ยแหละฮะเขาก็มาซ้อมๆกันเนี่ยมาวอร์มมาเล่นๆไม่ได้จริงจังถึงขั้นว่าแบบซ้อมทีมเป็นเรื่องเป็นราวเรียกว่ารวมตัวกันมาเล่นมากกว่า ส่วนทางฝั่งผมวันนี้เหรออาวุโสที่มากันนะก็มีพี่วิทย์แหละครับ ฉายเดี่ยวอยู่คนเดียวเลย ใช่ป่าวะ ใช่สิเพราะว่าพี่หนุ่ยพี่นันไม่มาใช่ครับ ตามนี้เลยเล่นกันไปแล้วกันนะจ๊ะเบบี <laughs> ส่วนพี่ขอดูก็พอแล้ว ผมลงไปที่สนามนะลงไปเล่นทีไรนะผมจะบอกว่า สวยหน่อยนะ ใครมายืนทีมเดียวกับผมเพราะผมโยนเกมฮะ <laughs> ผมจะรีบไปเที่ยว <laughs> พี่ๆรออยู่ที่ร้านแล้ว ระหว่างรอเนี่ยเขาคอยโทรตามมาตลอดเลยไปยังมายังรออยู่นี่นี่เดี๋ยวตามมานะ ได้ครับเดี๋ยวรีบไปจ้า ดูเขาวิ่งกันปื๊ดป๊าดปื๊ดป๊าดกันมาก่อนนะ นี่ครับก็จะเหมือนเดิมแหละบรรยากาศก็จะเล่นสลับไปสลับมาอย่างนี้แหละครับ อ๋อวันนี้มีน้องๆจากพูดง่ายๆคือน้องๆทางเด็กเทพเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นน้องๆที่เล่นที่ไฟฟ้าคลองเตยครับผม ก็ตามๆกันมาเล่น ดีใจนะได้เจอกันเพราะที่ไฟฟ้าคลองเตยผมก็ไม่ได้ไปพักใหญ่แล้วครับ เนื่องจากมันไกลครับและที่สำคัญที่สุดคือขากลับตำรวจมาตั้งด่าน ไปไม่ได้ <laughs> รู้มือกันอยู่นะจ๊ะเบบี นี่แหละฮะ หลักๆเลยจริงๆอ่ะผมจะปักหลักเลยก็เล่นบาสจริงๆก็จะเล่นที่นี่แหละครับที่บีโปพาต้าแล้วก็ ถ้าวันธรรมดาก็จะเล่นที่พระราม8ใครว่างมาเล่นด้วยกันได้นะครับ มาสนุกด้วยกันมาเฮฮากัน นี่ นั่งแชทกันไปเลย ส่องน้องมันหน่อยผมถามน้องมันว่ามาจากที่ไหนบ้านอยู่แถวไหนอะไรเงี้ยก็ตามมารยาททักทายกันเลย น้องมันบอกว่ามาจากอ่อนนุชครับ ผมใจก็นึกอย่างเดียวเลยแล้วมึงมาทำไมวะเนี่ยมาตั้งไกล แต่เมื่อก่อนผมก็เล่นแถวอ่อนนุชนะ ผมก็ไปตั้งไกลเหมือนกัน <laughs> ก็ตะเวนไปทั่วเหมือนกันเข้าใจอยู่ ก็ยินดีนะครับยินดีที่ได้รู้จักยินดีที่มาสนุกกัน ใครว่างมาแจมกันได้นะจ๊ะ ถ้าสนามคนไม่เยอะมากอะไรก็มาได้เลยครับถ้าไม่รังเกียจกันก็ยินดีต้อนรับเสมอจ้า นี่นะฮะ ก็เล่นเล่นกันไป ตามสภาพ วันนี้เล่นกันตั้งแต่ประมาณ 5:30 ทีแรกคิดว่าคนจะน้อยก็เลยลดเวลาเหลือแค่ ทุ่มครึ่ง แต่พอสรุปไปมา คนเยอะ <laughs> หลายคนถามว่าต่อเวลาถึง 2 ทุ่มได้ไหม ไม่ได้ครับ มีคนจองต่อไปแล้วครับ วันนี้เลยต้องจบกันแค่ที่ ทุ่มครึ่ง ตามนั้น นี่แหละฮะ สบายๆลุยกันไปนะจ๊ะ ส่วนพี่นี่ขอเก็บบรรยากาศสักแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวก็จะชิ่งเหมือนกันเนี่ย มูไปก่อนละจ้าเบบี พอดีว่าเดี๋ยว ช่วงวีคหน้าเนี่ย ผมมีไปที่ปากช่องครับ รวมกับบรรดาพวก อาวุโส แทบจะเรียกว่าทั่วกรุงเทพเลยอ๋อลืมไปมีพี่ต๋องมาด้วยอาวุโสใช่ใช่ก็นึกอยู่ตั้งนานให้ขาดใครคน เรา ลืมบุคคลสำคัญได้ยังไง แย่จริงๆเลยเรานี่ <laughs> พี่ต๋องครับมาด้วยแล้วก็ เหมือนเดิมครับมา ช่วยเป็นกรรมการให้ช่วยดูแลน้องๆน่ารักที่สุดเลยแต่กูลืมได้ไงวะเนี่ย <laughs> เข้าเรื่องต่อครับก็ รวมบรรดา นักบาสอาวุโสจากหลายๆกลุ่มเลยครับ เช่นสวนหลวงพระรามเก้ากวางเจ้า อุรุพงษ์ นี่แหละฮะก็ ชวนกันไปครับพวกเฮียที่สนิทสนิทกันที่คุ้นเคยกันหรือแม้กระทั่งแบบก็แบบปากต่อปากชวนกันไปฮะ รวมถึงน้องๆจากทางพระราม8ด้วยฮะ เรียกว่าไป outing กันหน่อย ไปที่แกรนด์สิริรีสอร์ทครับเขาใหญ่ ถามไม่ทำอะไรเหรอ ไปเล่นบาสสิจ๊ะ เล่นบาสบังหน้า <laughs> รู้ๆกันอยู่ cheat day อีกแล้วครับท่าน นั่นแหละฮะ เดี๋ยวจะไปเก็บบรรยากาศมาฝากที่นู่นนะจากที่นู่น ไม่รู้ว่าจะดีไหม <laughs> นานๆทีครับจะออกไปต่างจังหวัด ผมเคยออกไปต่างจังหวัดกับพวกผู้ใหญ่มาทีนึงฮะแต่ตอนนั้นผมยังไม่ได้ทำช่องเลยไม่ได้ถ่ายอะไรเสียดายเหมือนกัน พอตอนนี้มีจังหวะ เลยอยากจะถ่ายเก็บไว้เป็นที่ระทึก แต่จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ นะจ๊ะ แล้วก็ เอาวันนี้ให้รอดก่อนดีกว่าไหม ผมลงไปเล่นอยู่ประมาณ3เกมนะ ขาตึงเปี้ยเลย แล้วก็ที่สำคัญเบลอร์ไปหมดเลยฮะเพราะว่า ตั้งแต่เช้าอ่ะ ไม่ได้กินข้าวไป ไม่ได้กินข้าวเลยจนไออย่างถ้าเกิดใครดูคลิปตอนบาสยามเช้าไปนะก็จะเห็นว่าผมแวะซื้อขนมปังก้อนหนึ่งกินกับกาแฟ ถ้วยหนึ่งแค่นั้นแหละ เสร็จแล้วจ้า ได้เวลาลีแล้วจ้า จากบ้านไปได้แล้ว <laughs> ตามนี้เลยครับแล้วก็ต่อด้วย cheat day เนื่องจากว่า week หน้าผมจะต้องไปที่ปากช่อง พวกผู้ใหญ่เขาเลยชวนไปซ้อมร้องเพลงเตรียมออกงานกันก่อนนะจ๊ะ นี่ วันนี้ก็มาต่อที่คาเฟ่หมาฮะ สบายสบายไปเลยดุยดุย เพลินๆไปเลยจ้ะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆการติดตามทุกๆกำลังใจด้วยนะครับที่มีให้กัน วันนี้ผมอยู่ที่นี่เสร็จแล้วก็จะรีบกลับบ้านแล้วครับพักผ่อนตามอัธยาศัย ไปละฮะ ทิ้งทุนไว้หน่อย เจอกันนะครับ <laughs> ช่วงนี้ไปไหนมาไหนหลายๆคนก็ทักกันนะฮะว่าเจอหน้าผมนะก็จะดูแบบจะคอยทักเลยว่าทำไมดูคลิปดูแบบเปรี้ยๆดูเพลียๆจังเลยเงี้ย ไปทำอะไรมาเงี้ยช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรเหมือนกันครับรู้สึกเหนื่อยง่ายรู้สึกเพลียๆรู้สึก ล้าๆครับง่วงนอนตลอดเวลาเลย <laughs> นั่นดิ บาสก็ไม่ค่อยเล่นด้วยนะ แล้วก็ไม่ค่อยรู้สึกอยากจะเล่นเท่าไหร่ด้วยเพราะว่ามันเพลียๆเนี่ยฮะ สงสัย ต้องแบบพักผ่อนหน่อย นั่นแหละฮะ <laughs> โอ้แต่มัน เอาเรื่องนะ แต่แน่ๆเข้าใจแล้วครับเพราะตอนนี้ อ้วน <laughs> ไม่ต้องชั่งน้ำหนักเลยดูสารรูปตัวเองก็รู้ครับป่องไปทั้งตัวเลยฮะ <laughs> ตั้งแต่ปีใหม่มานี่ไม่ได้หยุดเลย cheat day ตลอดทุกวันเลย นี่แหละครับ อาจจะเป็นที่มาก็ได้นะที่แบบพอมัน น้ำหนักตัวเยอะไงแล้วมันจะ บอกกับเรานอนน้อย นอนนะแต่นอนน้อยมาก <laughs> แค่นั้นเอง อาจจะก็ต้องปรับวิธีการปรับเปลี่ยนร่างกายตัวเองไปครับ นี่แหละ เดี๋ยวก็พักผ่อนดีกว่า สบายสบายฮะ ไม่ซีเรียส วันนี้ก็ เล่นบ้างใช้คำนี้ ไปเล่นมาบ้าง แต่ว่าเล่นไม่เยอะหรอก ตามนั้นเลยฮะ เดี๋ยวก็นอนดีกว่า <laughs> ได้เวลาแล้วต้องเข้านอนดีกว่า ก็ขอขอบคุณทุกๆการติดตามทุกๆกำลังใจที่มีให้กันโดยตลอดด้วยนะครับ ต่อเนื่องมาจากบาส เช้าที่ไหนล่ะ บาสเที่ยง <laughs> ยาวมาจนถึงกลางค่ำกลางคืนนี้เลย ยิงยาวระเบิดระเบ้อมาเลยจ้า cheat day ก็แล้วอะไรก็แล้ว ต่อเนื่องช็อตต่อช็อต <laughs> เหนื่อย ไปแล้วฮะ Good night ครับ everyone ขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับทุกๆการติดตาม มีอะไรเดี๋ยวคอยอัปเดตกัน อ๋อ ลืมบอก เดี๋ยวสักประมาณ อาทิตย์หน้า จะมี special นิดนึงจะไปที่ปากช่องฮะเกริ่นไว้ก่อนนะ เดี๋ยวจะไปถ่ายเก็บบรรยากาศที่ปากช่องมาให้จ้า ฉันจะไปเที่ยวแล้วจ้า baby รอดูกันนะจ้าทุกคน แต่ส่วนคืนนี้ ไปก่อนแล้วครับ ง่วงนอน <laughs> ฝันดีครับทุกคน บ๊ายบาย